พร้อมไหมคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะเจฟ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานนี้
<coughs> ดีครับ ผมก็จริงๆ อยากโชว์แล้วไม่ใช่อะไรหรอก รู้สึกว่า มันแบบพร้อมแล้วที่จะโชว์อะรู้สึกอยากให้ไปเร็วพรุ่งนี้เร็วๆ ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วแสดงว่าเราต้องแบบเตรียมโชว์อะไรพิเศษมาหรือเปล่า
พิเศษเสมอครับผม ก็ จริงๆในโชว์อะพรุ่งนี้ผมบอกไม่ได้แต่มันจะเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์ในทุกๆช็อตของทุกๆโชว์ของทุกๆคนด้วยนะ ก็ สำหรับตัวโชว์ผมเองอะ ก็ พยายามจะพูดแบบไม่ spoil แต่ว่า มีเพลงที่ผมไม่เคยร้อง แล้วก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆ เอามา rearrange ใหม่ ทั้งเรื่อง choreograph แล้วก็เรื่องของเพลงด้วย
งั้นเราสามารถให้คำจำกัดความของโชว์ของเราได้ไหมว่าแบบแฟนคลับจะได้รับความรู้สึกไหนบ้าง
One in a lifetime One in a lifetime ก็คือแบบหนึ่งครั้งในชีวิตได้มาโชว์ดูโชว์แบบนี้ ผมด้วย <laughs> ที่ได้ทำโชว์แบบนี้
อ๋อ
ครับ
อันนี้คุณใช้เวลาเตรียมตัวนานไหม
ผมใช้เวลา ประมาณน่าจะช่วงเดือนหนึ่งครับ ช่วงเวลาประมาณเดือนหนึ่งในการเตรียมโชว์ทั้งหมด
เกณฑ์ในการเลือกเพลงของคุณคุณใช้เกณฑ์อะไรในการเลือก
ผมเหรอครับ ผมชอบผมก็ลองครับอยากร้องผมก็ลอง แล้วก็รู้สึกว่า ถ้ามันมีกลิ่นของความเป็นเกาหลีไปด้วยในโชว์เนี้ย มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกมาเพลงที่มันเป็น element ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกัน แต่มันมีความกลิ่นของเกาหลีด้วย
เรียกได้ว่าอย่างนี้แสดงว่าจะมีโชว์เพลงเกาหลีหรือเปล่า
รอดูดีกว่า แต่มีความเป็นกลิ่นอายของเกาหลีแน่นอน
เลย อืมอ่ะงั้นให้เจฟฝากหน่อยสำหรับแฟนๆที่แบบยังอยากมาดูอย่างซื้อคือไม่ได้ซื้อตั๋วก็ให้มา
ครับ ครับผมนะก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะฮะถ้าใครยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ แล้วก็ เป็นโชว์ที่เรียกว่า มี กลิ่นอายของหลาย ๆ คนรวมกันจริงอย่าง Proxie บิวกินชานอูนะครับผมทุกคนก็เตรียมโชว์มาอย่างเต็มที่ แล้วก็จะเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว มันจะไม่มีโชว์ที่เหมือนแบบนี้อีกแล้ว ฝากด้วยครับ
อ่า อ่ะอัปเดตผลงานตัวเองหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้คะ
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับผมสนุกดีได้ทำงานในหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็มีหลาย ๆ ที่ที่เราต้องไปในอนาคตแต่เราต้อง เตรียมร่างกายพร้อมที่จะไปในหลาย ๆ ประเทศอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวครับ
พอเรามาแบบว่าดูแลตัวเองทำทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยเราได้พบอุปสรรคอะไรบ้างไหม
คือผมรู้สึกว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องการแบบวางรายละเอียดคิวเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะเป็นหน้าที่ผู้จัดการผมก็จะแบบว่าให้เขาไปจัดการแทนอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า อย่างหนึ่งที่ต้องยากเลยคือการแบบว่า พยายามให้ เราได้ทำงานที่เราชอบแล้วงานที่แบบเรารู้สึกว่าเอองานนี้มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จัดมันให้อยู่ในเดือนที่เหมาะสมหรือบางทีมันทับกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยคือผมว่ามันยากตรง scheduling ที่สุดแล้วใน part งานผมเลยแล้วก็ยากในเชิงวาง direction ของตัวเองด้วยว่าอันไหนที่มันแบบเหมาะกับเราด้วย
อืมเรียกว่าปีนี้คือคุณก็มีทั้งงานที่เป็นเดี่ยวแล้วก็มีทั้งแบบว่าไป collab กับคนอื่นแล้วก็ยังมีทั้งงานซีรีส์อย่างเงี้ย
ครับ
อืมเอาเร็วๆนี้เราจะได้ชมอะไรก่อน
ถ้าได้ชมก่อนผมคิดว่า น่าจะเป็นงานเพลงที่ได้ collab กับคนอื่น หลังจากนั้นน่าจะเป็นเรื่องของ อะไรที่ยังบอกไม่ได้แล้วก็จะมี <laughs> แบบ ซีรีส์เกาหลีที่ไปถ่ายครับผม
อ่ะพูดถึงซีรีส์ที่เกาหลีไปถ่ายเตรียมตัวเป็นไง
ก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่ด้วยแล้วก็ เนื่องจากบทมันมีความแปลมาจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยมันจะมีความ ที่บางคำมันเราพูดไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทให้มันเหมาะกับ ตัวเราในตอนนั้นที่เป็น character นั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็จะแบบอยู่ในช่วงดูบท work out ตรงบทให้มันแบบเสร็จสมบูรณ์ก่อนอะไรเงี้ยก่อนไป
อันนี้เขามี plan กำหนดการออกมาหรือยังว่าเราคุณจะต้องเดินทางไปถ่ายทำเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังดูวันอยู่ครับผมแต่ว่าเวิร์กช็อปตอนนี้ก็พยายามหาวันทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
แสดงว่าเวิร์กช็อปก็จะต้องได้เจอกับน้องบาโค้ด
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นได้ค่ะว่าเดี๋ยวคุณจะมีการแบบทำเพลงให้น้องด้วย
ใช่ครับน้องโจ๊ตน้องโจ๊ต บาร์โค้ดตอนนี้ ก็เรียนจบแล้วด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีเวลาโฟกัสเรื่องของงานมากขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างม.6 กับมหาลัยอะไรเงี้ยก็ตัวน้องเองก็แต่งเพลงมาเยอะอย่างตัวที่เพลงที่น้องแต่งอ่ะก็ เราฟังตั้งแต่แบบ draft แรกอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆน้องเขียนทั้งเมโลดี้ด้วยเนื้อด้วยเราก็ทำ part ดนตรีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพอมันมาจากเขาหมดอะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยมันก็เจ๋งดีแล้วมันก็มีได้กลิ่นอายความเป็นบาร์โค้ดที่ชัดขึ้นกว่าแบบที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
คุณคิดว่ามันแบบน้องมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงยังไงจากตอนแรกที่เรา
โอ้ยน้องเก่งขึ้นเยอะมากน้องเก่งขึ้นเยอะมากๆน้องมี skill เรื่องของการร้องที่เปลี่ยนไปเลยอะถ้าสมมติไปดูเทปล่าสุดกับแบบอันตอนแรกๆอะไรที่มามันคือแบบ completely different เลยอะคนละคนเลยแล้วก็ ความมั่นใจของน้องก็แบบคนละแบบเลยครับผม
พอ spoil ได้ไหมว่าตอนนี้ขั้นตอนการทำเพลงที่คุณเป็น produce ให้น้องเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว
จริงๆผมทำเสร็จแล้วนะมันจะเป็นช่วงของการอัดเพลงของตัวบาร์โค้ดมากกว่าที่ต้องไป work กับครูที่เป็น vocal coach ว่าในแต่ละท่อนต้องร้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอัดที่สตูทีเดียวครับ
นี่คือมาอัดที่สตูของเราหรือว่าเราต้องไปคุม
อาจจะต้องเป็นสตูนอกครับผมเพราะว่าจริง
และอย่างนี้เจฟจะต้องไปคุมในการอัดด้วยหรือเปล่า
ๆอาจจะต้องดูเวลา timing กันถ้า schedule ได้ก็อยากจะไปดูด้วยตัวเองเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้อาจจะต้องเป็น คนที่ผมไว้ใจไปดูน้องให้
อ่ะพอ spoil ได้ไหมว่างานที่ทำกับน้องเป็นแบบแนวไหน
งานซีรีส์งานเพลงครับ
เพลงค่ะเป็นแนวไหน
เพลงครับ มันจะเป็น teenage pop ที่เป็นมีความ western ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีความเป็นตัวบาร์โค้ดซึ่งหลายคนฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องจริงๆน้องชอบแบบนี้เหรอน้องสไตล์เมโลดี้เป็นแบบนี้เหรออะไรเงี้ยมันจะได้ get to know บาร์โค้ดมากขึ้นด้วย
อืมอ่าโอเคค่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้เจฟฝาก งานนี้แล้วก็ฝากผลงานตัวเองกับแฟนๆ
ครับผม ครับผมก็ฝาก Konnec ด้วยนะครับผมก็เป็นโชว์ที่พวกเราทุกคนนะตั้งใจทำกันมากแล้วก็ มี element ใหม่ๆแปลกใหม่ในโชว์ของทุกๆคนแน่นอนแล้วก็ โชว์นี้จะเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวนะครับผมไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะก็สามารถซื้อได้ครับผมแล้วก็ฝาก JeffSatur นะครับผมฝากเพลงแล้วก็อัลบั้มปลายปีนี้แล้วก็ Asia Tour คิดว่าในปลายปีนี้เช่นกันนะครับผมงั้นก็ฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.